สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะมือสองกันเช่นเคยนะคะ ท่านใดที่มองหาซื้อไปใช้นะคะ หรือว่ากำลังดูเรทราคากันอยู่นะคะ ว่ารุ่นนี้ประมาณเท่าไรเท่าไรนะคะ ก็สามารถเข้ามารับชมหน้าช่องกันได้นะคะ เพราะเราจะลงคลิปใหม่กันทุกวันค่ะ อัปเดตสถานะกันไปเรื่อยๆนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ราคาเพียง เก้าหมื่นสามพัน บาทค่ะ กับรถ Nissan navara ปี ศูนย์เจ็ด เกียร์ธรรมดา หก สปีด เครื่อง สองจุดห้า นะคะ แคปเปิดได้ค่ะ ใช้งานได้ปกติ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดง เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างแน่น แอร์เย็น เพลงดัง บอดี้สวยค่ะ คัสซีไม่มีผุ ไม่มีดามนะคะ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหลค่ะ ภาษีพรบปี หกแปด รถมีเล่มครบพร้อมโอนเลยนะคะ เก้าหมื่นสามพัน บาทตามสภาพค่ะ ก็อาจจะมีตำหนิบ้างบางจุดบางที่นะคะ ตามกาลเวลาและอายุของการใช้งาน สนใจดูรถแถวมีนบุรีค่ะ โทรคุยติดต่อสอบถามรายละเอียดหรือว่านัดชมตัวรถนะคะ ติดต่อผู้ขายค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลย แอดมินใส่ข้อมูลพร้อมเบอร์โทรผู้ขายไว้ให้นะคะ เพื่อจะได้สะดวกต่อการติดต่อ ในวันนี้สวัสดีค่ะ